แม่นางพญาจะบอกเรื่องข่าวดีกับทุกคนเรื่องอะไรพระเจ้าค่ะ
อ้าว
พระถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เมียวดี
เดี๋ยวดี
ถวายบังคมไหมคะ
ถวายบังคมพระยะค่ะ กระหม่อมฉันปินทาเร มาเข้าเฝ้านางพญาสุมามานแล้วพระยะค่ะ
ตามสบายนะท่านปินทะเร ที่ข้าเชิญท่านมาวันนี้ ข้าเพียงแค่อยากจะถาม สุขทุกข์ของท่าน ท่านปินทาเร มาพักรักษาตัวอยู่ตะเกิงใหม่ เป็นเวลาแรมปีแล้ว อาการของท่าน เป็นเช่นไรบ้าง ดีขึ้นบ้างหรือไม่
ขอเดชะพระยะค่ะนางพญาสุมามาน เป็นเพราะว่ากระหม่อมฉันได้รับความเมตตา จากนางพญาสุมามาน ได้ช่วยเหลือกระหม่อมฉันปินทาเร ตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา กระหม่อมฉันได้รับการดูแลรักษาอาการบาดเจ็บ จนบัดนี้ กระหม่อมฉันปินทาเร กลับมาแข็งแรง สมบูรณ์ดังเดิมแล้วล่ะพะยะค่ะ
ข้าเห็นท่านปลอดภัย ข้าก็สบายใจ ท่านอย่าได้เกรงใจ ขอให้ท่านคิดเสียว่า แผ่นดินตะเกิงใหม่ คือปิยสถาน บ้านเกิดเมืองนอนของท่าน เมียวดี ข้าต้องขอบใจเจ้ามาก ที่ช่วยดูแลรักษาองค์ราชบุตรปินทาเร เจ้าเนี่ย ไม่ทำให้ข้าผิดหวังเลยนะเมียวดี
มันเป็นหน้าที่ของหม่อมฉันอยู่แล้วเพคะ
ขอบใจเจ้าอีกครั้งนะ
เก่งจริงๆเลยเมวดี
ท่านปินทาเร ข้ามีเรื่องอยากจะถามท่านสักนิด คือ ข้าอยากจะขอความคิดเห็นจากท่าน ข้านางพญาสุมามาน ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีคู่ครอง หากว่าคราวนี้ ข้า อยากจะมีคู่กับเขาบ้าง ท่านคิดว่า มันช้าเกินไปหรือเปล่าท่านปินทาเร
พูดอะไรไม่เกรงใจผัวนั่งอยู่นี่เลย
พูดอะไรเนี่ย จะบ้าหรือไง
เจ้าหมายถึงใครกัน
ผมหมายถึงแกวเมียผมครับ ทะเลาะกับมันมา
แล้วไป
เมียมีผัวยามอีกแล้ว
ขอเดชะพะยะค่ะ ทั้งเรื่องความสวย และเรื่องฝีมือ ของนางพญาสุมามาน เป็นที่เลื่องลือ ไปทั่วแผ่นดินตะเกิงใหม่ หากแม้นว่าในครานี้ นางพญาสุมามาน อยากจะมีคู่ครอง ก็คงไม่สายเกินไปหรอกพะยะค่ะ และชายผู้นั้น จะต้องเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบุญญาบารมี กระหม่อมฉันเห็นว่า ยังไม่สายจนเกินไปพะยะค่ะนางพญาสุมามาน
ท่านพูดจริงหรือท่านปินทาเร
ความจริงพะยะค่ะ
ตั้งแต่ข้าเกิดมา ข้านางพญาสุมามาน ไม่เคยเปิดใจรับชายใด แต่ครั้งนี้ ชาย ที่ข้าจะมอบหัวใจให้ นั่นก็คือท่าน องค์ราชบุตรปินทาเร ท่านคือชาย ที่ข้าจะแต่งงานด้วย
ขอเดชะพะยะค่ะ เป็นพระมหากรุณา อันล้นเกล้า ล้นกระหม่อม แต่ว่ากระหม่อมฉันปินทาเร ไม่สามารถ ที่จะแต่งงานกับนางพญาสุมามานได้พะยะค่ะ
ดู
เพราะว่ากระหม่อมฉันปินทาเร นั้นมีเมียแล้ว
ใคร
นั่นก็คือเมียวดี ซึ่งกำลังตั้งท้องสายเลือดของกระหม่อมฉันปินทาเรอยู่พะยะค่ะ
คำว่ามีเมียแล้ว
องค์หญิง นางพญา ท่านใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะ พระองค์ เรื่องใหญ่แน่
เมื่อได้ฟัง คำบอกว่า
พูดทำไมอะพี่ทะเล
เหมือนถูกออก
เมียวดี ข้ารักเจ้านะ
มาพุ่ง หมดที่หมายชายที่มุ่ง รักไม่ลง กลับล่วง ทุยอีปิลทาเร มึงรอยเล่ แล้วไหล มึงได้เมียเสียแต่เมื่อไร ดังคไทย ขาดช่วงโถ ชายหนึ่ง ที่กูได้พบ มันนอนสลบ ในป่า
ทรงได้โปรด
เราช่วยเหลือ มันมา เป็นสิ่งที่ข้าแหนห่วง ปิทะเล
นางพญาพะยะค่ะ
เมียวดี อีคนอะไรยศ
ขอโทษพี่ค่ะ
ทั้งมึงอีเมียวดี
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นสตรีเจ้าเล่ห์
ผมจะขอโทษ
นางพญา
มึงอีปิลทาเร มาใช้เสน่ห์หนักหน่วง เหมือนมึงหลอกให้กูรอ มึงใช้ความหลอก หลอกลวง
นางพญา ทรงได้โปรด ใจก่อน เรื่องนี้ มีเรื่องดีแน่ ใจเย็นตัว นางพญาไม่เคยเป็นแบบนี้
กราบบาทสุมา มา อย่าคิดแล้วผ่าน
เดี๋ยวนี้
เป็นผี รู้รู้ความ เราเขาเป็นที่แห่ห่วง แต่เกินหัวใจ บังคับ หม่อมฉัน ยอมรับว่ารัก
เดี๋ยวนี้
ว่าคิด ผิดหลัก แต่ไม่ก็นะใจหน่วง ไม่โปรด
เรื่องความรัก
ไม่
ใครก็รู้
ไม่จะทำกับข้าแบบนี้
ไม่อาจข่มขู่
ผมจะ
เอาได้ เพราะว่าเป็นเรื่อง ของหัวใจ โดยไม่มีใคร ล่อลวง เรานั้นรัก เมียวดี โดยไม่มี ข้อแม้
เดี๋ยวดี
ไม่สน ใครจะโต้แย้ แล้วไม่ คิดแค่ คนทวง ถึงเป็นองค์สุมา มาน เราไม่ต้องการต้อง สู่ ไม่อยากร่วมเรียงเคียงคู่ ขอ บอกให้รู้ ลุ่มลวง
นางพญา
เราไม่คิดรักสุมา มาน
พอได้แล้ว
ไปด้วย ประการ ทั้งปวง กระหม่อมฉัน ไม่สามารถจะแต่งงานได้จริงๆพี่ยะค่ะ
ข้าเกิดมาไม่เคยรักใคร
เมียวดี
พอได้แล้ว
แต่ในเมื่อมึง
พญา
แล้วก็มึง
ทรงได้โปรด
ทรยศต่อใจของข้าเสมอมา
ไม่อยากพี่คะ
ชาตินี้ ข้านางพญาสุมามา จะไม่ขอรักใคร
ทรงได้โปรด ใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะ
ที่กูเจ็บ วันนี้ มึงต้องเจ็บกว่ากู
นางพญา
เมียวดี
มาสิจ้ะ
พะยะค่ะ
จับเป็นไม่ได้
ไม่อยาก
จับตายก็ต้องเฝ้า
เดี๋ยวนี้
แล้วครับ
พี่ทะเลลง
หนีไปจับตัวมัน
ด้วยความโกรธ
ลง รับไป
หนีไปทำไม
อ้าวเฮ้ย
ไปซะวันเดียวยังไม่รู้จักนางพญาดีพอหนีไปซะ
ฝ่าบาท ปล่อยเขาไปเถอะพระเจ้าค่ะ
ไปซะ มาดิ
นางพญาปล่อยเขาไปเถอะพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวดีไว้
คนพิจาถอยมา
จับไปเดียวไว้
นางพญา
เดี๋ยวดิ
พระองค์ท่าน
มึงจะต้องตายด้วยมือของกู
หนีไปก่อน
คนทรยศ
องค์ทะเล หนีไป
นางพญาสุมามา
พระองค์สู้นางไม่ได้หรอก
ไปซะ
เทวดีพระองค์หนีไป
ความโกรธของนางเลยต้องลงมือทำร้ายเองครับเฮ้ย
พระองค์ เฮ้ยนางพญา
แล้ว ใช้ปิ่น
นางพญา
อาบยาพิษ ทำร้าย
พระองค์
ความสุขอินทะเล
หนีไปก่อน
จนได้รับบาดเจ็บ
ก็บอกขอ
ปิดภูเขาทุกลูก ทางออกทุกทางของตะเกิงมัน อย่าให้มันหนีรอดออกไปได้
เอาด้วยเก้า พญา
ส่วนมึง อีคนทรยศ จับมันไปขังไว้ที่ปราสาทล้างหลังวัง ถ้าลูกมันเกิดมาเป็นชาย กูจะไว้ชีวิตมัน แต่ถ้าลูกมันเกิดมาเป็นหญิง ฆ่ามันทั้งแม่ทั้งลูก
ด้วยความโกรธของนางพญาสุมามา เหตุการณ์ในท้อง